สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องครอบครัวหมูอ้วนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมา พาไปดูแอปที่เราเอารูปภาพมาตัดต่อเป็นคลิปให้ทุกคนดูกันค่ะ ไปดูกันเลย แอปที่เราใช้นะคะก็จะเป็น แอปนี้ค่ะ นี่แอปนี้ แอปนี้เลยนะคะ เนี่ย แอปที่เราวงเมื่อกี้นะคะแอป Anime Wallpaper ค่ะ แล้วก็วิธี โหลดเนี่ยก็ง่ายมากๆ ก็แค่กดเข้าไปที่แอป Play Store หรือไม่ก็ App Store นะคะ กดเข้าไปในแอปเลย แล้วก็พิมพ์ชื่อแอป นี้เลยค่ะ เราพิมพ์ว่า Wallpaper Anime นะคะ ก็อันนี้นะคะ อันนี้เนี่ย อันนี้นะคะ อันนี้เลย เราก็กดเข้าไป นะคะ แต่ว่า เราก็กดคำว่าติดตั้งนะคะ พอติดตั้งเสร็จมันก็จะมีคำว่าเปิดนะ เราก็กดคำว่าเปิดเลย นี่นะคะ มันก็จะมีอนิเมะหลายตัวนะคะ เข้ามา ก็จะมีอนิเมะหลายตัวเลยค่ะ อนิเมะหลายเรื่องให้เราเลือกนะคะ เรื่องที่เราชอบที่เราใช้ ชอบลงใน YouTube นะคะเราก็จะใช้เป็น เรื่อง Demon Slayer แต่เป็นฆาตสูรนะคะถ้าใครหาเรื่องที่ตัวเองชอบที่ตัวเองต้องการไม่เจอก็ search เลยค่ะ search ชื่อเรื่องนะคะแต่ก็มันจะขึ้นมานะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ ไม่ต้องกดแชร์ก็ได้นะทุกคนแชร์ถ้าสมมุติว่าเกิดว่าชอบคลิปนี้ ก็แชร์ได้นะคะแชร์ไปให้เพื่อนๆดู กันได้นะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆ